เออใช่มันตรงขึ้นจริงๆด้วย
ว้าย
เอามือขึ้น หนึ่งสองสาม สองสาม อุ้ยพี่เร็วเกินพี่เร็ว พี่เร็วเกิน ผมหันไปปุ๊บพี่พร้อมไหมครับ พร้อม สองสาม
เอาวันนี้เราคือได้เข้ามาในเมืองวันนี้ ไอ้เหี้ยกูปวดขาใช่ไหมคุณดูเทื่อเดียว
สวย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 โคตรเดียว อู้ยเหมือนขาด อุ้ยไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วน่ากลัวมาก
เพื่อ เพื่อ
เหมือนเดิมเลยโอ้